ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Origin Insight รายการที่จะพาคุณไปพบกับ add-on สุดเจ๋งของ mod เลือกเผ่าชื่อดังอย่าง Origin Mod นั่นเอง ซึ่งวันนี้ขอนำเสนอ Origin Hydra Stomper Origin นี้นะฮะจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็น pilot ของหุ่น Iron Man สุดเท่อย่าง Hydra Stomper นะฮะจากซีรีส์ What If นั่นเองสนุกมากนะฮะ ใครยังไม่ดูรีบไปดูนะฮะ รีบไปดูเลยไม่จ่ายไม่จ่ายไม่ต้องโปรโมทไม่ต้องโปรโมท
เฮ้ยเฮ้ย เอาเรา
skill แรกของเขานะฮะก็คือ Tesseract Blast นะฮะที่สามารถยิงลำแสง cosmic นะฮะเพื่อทำ damage ต่อศัตรูอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะฮะซึ่งนอกจากจะทำ damage แล้วนะฮะยังสามารถทำลายบล็อกได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนยิงนะฮะก็ระวังยิงโดนบ้านตัวเองด้วยแล้วกันนะ และต่อมาจะเป็น Iron Man ได้ยังไงถ้าบินไม่ได้จริงไหมฮะ skill ต่อมาก็คือ Repulsor Boost ที่จะทำการส่งคุณขึ้นไปบนอากาศนะฮะ และคุณสามารถร่อนนะฮะบนท้องฟ้าได้อย่างอิสระเลยทีเดียว และด้วยความแข็งแกร่งของชุดที่ทำมาจากเหล็กอันหนาแน่นนะฮะทำให้คุณนะฮะสามารถรับ damage ได้มากกว่าปกตินะฮะ และด้วยความถึกทนนี้นะฮะคุณยังได้รับ damage จากระเบิดเพียง 25%เท่านั้นอีกด้วย และนอกจากนี้ Hydra Stomper นะฮะเขายังสามารถกัน projectile ได้แบบ 100%นะฮะ โดยจะเปลี่ยน projectile ที่อย่างที่พุ่งเข้ามานะฮะให้กลายเป็นผุยผงภายในพริบตาเลยทีเดียว แต่ชุด OP ขนาดนี้มันก็ต้องมีข้อเสียกันบ้างแหละนะ อย่างแรกก็คือความของชุดนะฮะที่ทำให้คุณเดินได้ช้ากว่าปกตินั่นเองนะฮะ อีกทั้งชุดนี้นะฮะยังเสิร์ฟเป็น armor นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่สามารถใส่เกราะอื่นๆได้นะฮะ แถมยังไม่สามารถใช้โล่หรือธนูได้นะฮะ ถามจริงมึงจะใช้โล่กับธนูทำไมถ้ามึงมีลำแสงเลเซอร์ ต่อมาก็คือการเดินทางใต้น้ำที่จะเรียกว่าดีขึ้นก็ไม่ใช่แย่ลงก็ไม่เชิงนะฮะ ด้วยความหนักของชุดนะฮะจะทำให้คุณสามารถเดินทางใต้น้ำได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะฮะ แถมยังมีถังออกซิเจนสำรองที่ทำให้คุณอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้นด้วย แต่หากคุณขาดอากาศหายใจเมื่อไหร่แล้วก็นะฮะคุณก็จะโดน damage จากการจมน้ำมากขึ้นถึง 3 เท่าเลยทีเดียว และเช่นเดียวกันกับลาวานะฮะที่คุณสามารถทน damage ได้ชั่วขณะนะฮะก่อนที่จะโดน damage ถึง 3 เท่านะฮะเมื่อแถบป้องกันหมดแล้วนั่นเอง และแน่นอนว่าชุดสุดโหดขนาดนี้นะฮะก็ต้องมีการใช้เชื้อเพลิงเป็นอันแน่นะฮะ โดยแถบเชื้อเพลิงนะฮะจะลดลงเรื่อยๆนะฮะตามเวลาที่ผ่านไปนะฮะ ซึ่งเมื่อพลังงานลดเหลือต่ำกว่า 5% เมื่อไหร่นะฮะชุดของคุณนะฮะก็จะหยุดทำงานและไม่สามารถขยับเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะฮะ
Oh no.
และเมื่อถึงศูนย์เมื่อไหร่แล้วก็ นั่นแหละครับ เดี๋ยวคุณสามารถ recharge พลังงานของคุณกลับมาได้นะฮะโดยการใช้บล็อกอย่าง redstone นะฮะหรือ beacon นะฮะ โดยการวางบล็อกเหล่านั้นนะฮะและยืนอยู่ใกล้ๆนั่นเอง